กาละครั้งหนึ่ง มีชายตัดฟืนผู้ยากจนคนหนึ่ง เขาอยู่ข้างเตาผิงในกระท่อมของเขา โดยมีภรรยาของเขานั่งปั่นด้ายอยู่ข้างๆ ช่างเหงาเสียจริงๆ เขากล่าว เธอกับฉันนั่งตรงนี้เพียงลำพัง พวกเราไม่มีเด็กๆให้เล่นด้วย ทำให้เรารู้สึกสนุกสนาน ในขณะที่คนอื่นๆ ดูเหมือนจะมีความสุข และรื่นเริงกับลูกๆของพวกเขา ที่เธอพูดมานั้นก็จริงนะ ภรรยาของเขากล่าว พลางถอนหายใจ ขณะหมุนวงล้อด้าย ฉันจะมีความสุขแค่ไหน หากฉันมีลูกสักคนหนึ่ง และหากเขาจะตัวเล็กมาก หรือว่าตัวเล็กกว่านิ้วหัวแม่มือของฉัน ฉันก็ยังจะมีความสุขมาก และรักลูกจนสุดหัวใจ บัดนี้ ล่วงมาจนถึงเวลาที่ความปรารถนาของหญิงผู้แสนดีผู้นี้ จะเป็นความจริงดังที่นางหวัง หลังจากนั้นนางก็มีบุตรชายตัวน้อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ แต่ร่างกายไม่ได้ใหญ่ไปกว่าหัวแม่มือ ดังนั้นพวกเขาจึงกล่าวว่า เราพูดไม่ได้หรอกนะ ว่าเราไม่ได้รับในสิ่งที่เราปรารถนา และมีลูกตัวเล็กขนาดนี้ แต่เราทั้งคู่ก็รักเขาสุดหัวใจ แล้วพวกเขาก็ตั้งชื่อหนูน้อยว่า ทอมทำ พวกเขาเลี้ยงอาหารลูกของพวกเขาเป็นอย่างดี หากแต่ว่าลูกของเขาก็ไม่ได้เติบโตเพิ่มขึ้นเลย ยังคงมีขนาดเท่ากับตอนที่เขาเกิดมาเช่นเดิม กระนั้นดวงตาของลูกก็ยังคมกริบและเปล่งประกาย และไม่นานนัก เขาก็แสดงให้เห็นว่า เขาเป็นเด็กน้อยที่แสนฉลาด ผู้ซึ่งรู้ดีในเรื่องที่เขาทำ วันหนึ่ง ขณะที่ชายตัดฟืนกำลังเตรียมตัวที่จะเข้าป่าไปเพื่อตัดฟืน เขาก็กล่าวขึ้นว่า ฉันอยากจะมีใครสักคน เข็นรถลากตามฉันไปจังเลย เพราะฉันอยากจะทำงานให้เสร็จเร็วๆ
โอ้พ่อ พ่อครับ
ทอมร้องบอก ผมจะช่วยจัดการเรื่องนั้นเอง รถลากจะเข้าไปอยู่ในป่าตามเวลาที่พ่อต้องการ แล้วชายตัดฟืนก็หัวเราะขึ้น <laughs> แล้วก็กล่าวว่า จะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรกัน ลูกยังเอื้อมมือไปไม่ถึงบังเหียนม้าเลยนะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับพ่อ ทอมบอก ถ้าแม่สับบังเหียนให้ม้า ผมก็จะเข้าไปอยู่ในหูของมัน แล้วบอกให้มันไปตามทางที่มันจะต้องไปครับ ถ้าอย่างนั้น บิดาของเขากล่าว เราจะลองดูกันสักครั้งหนึ่ง เมื่อถึงเวลา ผู้เป็นมารดาก็สวมบังเหียนให้ม้ากับรถลาก แล้วอุ้มทอมเข้าไปในหูของม้าตัวนั้น และในขณะที่เขานั่งอยู่ในนั้น หนุ่มน้อยก็บอกกับม้าไปว่า ไปต่อไปต่อ และหยุด ตามที่เขาต้องการ ดังนั้น ม้าจึงเดินไปอย่างกับว่า ชายตัดฟืนได้บังคับมันให้เข้าไปในป่าด้วยตัวของเขาเอง แล้วเมื่อตอนที่เจ้าม้าควบเร็วขึ้นไปสักนิด ทอมก็จะร้องบอกเขาว่า เบาๆเบาๆ ชายแปลกหน้าสองคนปรากฏตัวขึ้น ช่างเป็นเรื่องประหลาดเสียจริง ชายคนหนึ่งกล่าว รถลากวิ่งไปแล้วฉันก็ได้ยินคนบังคับพูดกับม้า แต่ฉันไม่เห็นใครสักคน นั่นช่างแปลกจริง อีกคนกล่าว เราตามรถลากไปดูกันเถอะ ดูสิว่ามันจะไปที่ไหน ดังนั้น พวกเขาจึงได้ตามเข้าไปในป่า กระทั่งในที่สุด พวกเขาก็มาถึงที่ที่ชายตัดฟืนอยู่ เวลานั้น ทอมทำและเห็นพ่อของเขา ก็ร้องเรียก เห็นไหมครับพ่อ ผมอยู่นี่แล้วพร้อมกับรถลาก ถึงได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้พาผมลงหน่อยสิครับพ่อ ดังนั้น พ่อของเขาจึงจับม้าไว้ด้วยมือข้างหนึ่ง แล้วมืออีกข้างหนึ่งก็อุ้มลูกชายของเขาออกมาจากหูของม้า จากนั้นก็วางลูกชายลงบนฟาง ที่ซึ่งเขานั่งได้อย่างสำราญใจตามที่เขาต้องการ ชายแปลกหน้าสองคนมองดูอยู่ตลอดเวลา และจนถ้อยคำด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ในที่สุด คนหนึ่งก็ดึงคนหนึ่งเข้ามาข้างตัว แล้วกล่าวว่า เจ้าเด็กน้อยนั่น จะทำให้เราร่ำรวย ถ้าเราเอาตัวมันมาได้ แล้วเราก็จะพาเขาไปแสดงยังเมืองต่างๆ เราจะต้องซื้อตัวเขามาให้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงเข้าไปหาชายตัดฟืน และถามชายตัดฟืนว่า ท่านต้องการอะไรแลกเปลี่ยนกับเด็กชายผู้น้อยตัวนี้ เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ชายทั้งสองคนนั้นกล่าว ถ้าเด็กชายตัวน้อยนี้ไปอยู่กับเรา เขาจะมีชีวิตที่ดีกว่าอยู่กับท่าน ฉันไม่ให้เขาไปเด็ดขาด ชายตัดฟืนกล่าว เลือดเนื้อเชื้อไขของฉัน เป็นที่รักของฉันมากกว่าเงินทอง หรืออะไรในโลก แต่ทอมผู้ซึ่งได้ยินข้อต่อรองที่พวกเขาต้องการจะเสนอ ก็คลานออกมาจากเสื้อคลุมของพ่อของเขา แล้วมาอยู่บนบ่าของพ่อ แล้วกระซิบที่หูของพ่อเขาว่า พ่อครับ พ่อรับเงินเถอะนะครับ แล้วให้พวกเขาเอาตัวผมไป แล้วผมจะกลับมาหาพ่อในอีกไม่ช้า ดังนั้นในที่สุด ชายตัดฟืนก็ตกลงขายทอม ให้กับชายแปลกหน้าทั้งสองคน เพื่อแลกกับทองก้อนใหญ่ นายอยากจะนั่งตรงไหน ชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้นกับทอม อ๋อ วางผมไว้ที่ขอบหมวกของท่านก็ได้ นั่นจะเป็นระเบียงที่นั่งอย่างดีสำหรับผม ผมสามารถเดินเล่นไปมาได้ และมองเห็นบ้านเมืองระหว่างที่เราเดินทางได้ด้วย ดังนั้นเขาจึงทำตามที่เด็กน้อยปรารถนา และเมื่อทอมกล่าวอำลาพ่อของเขา ชายทั้งสองคนก็ได้พาทอมไป พวกเขาเดินทางต่อไปจนกระทั่งเริ่มพลบค่ำ และจากนั้น หนุ่มร่างจ้อยก็กล่าวว่า ให้ผมลงไปก่อนเถอะ ผมเหนื่อยแล้ว ชายแปลกหน้าจึงถอดหมวกออก และวางเขาลงบนก้อนหิน ในทุ่งหญ้าที่ได้รับการหว่านไถ อยู่ที่ข้างถนนที่เขาเดินทางมา แล้วทอมก็วิ่งกลับไปตามร่องดิน และในที่สุดก็ถลายตัวลงไปในรูหนูเก่า ราตรีสวัสดิ์เจ้านาย เขากล่าว ผมไปละ ตั้งใจมองหาผมให้ดีนะในคราวหน้า ชายแปลกหน้าทั้งสองคนได้วิ่งตรงไปยังที่นั่น และกระทุ้งปลายไม้ของพวกเขาเข้าไปในรูหนู แต่ก็ไม่มีประโยชน์อันใด ทอมเพียงแค่คลานลึกลงไปเท่านั้น และในที่สุดมันก็ค่อนข้างมืดมาก แล้วชายแปลกหน้าทั้งสองก็จำจะต้องไปตามทางของเขา โดยไม่มีรางวัลอะไรติดมือมา ด้วยอารมณ์บูดบึ้งอย่างเป็นที่สุด เมื่อทอมพบว่าพวกเขาไปกันหมดแล้ว ทอมจึงได้ออกมาจากที่ซ่อนตัว ช่างเป็นการเดินทางที่อันตรายเสียจริง ทอมกล่าว ในทุ่งนาอย่างนี้ ถ้าฉันตกลงจากก้อนดินก้อนใหญ่ๆพวกนี้ ฉันก็คงจะคอหักแน่ๆ ในที่สุดด้วยความโชคดี ทอมก็พบเปลือกหอยทาก ที่วางเปล่าๆขนาดใหญ่ โชคดีจัง เขากล่าว ฉันนอนหลับที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลยละ แล้วทอมก็คลานเข้าไปข้างใน ขณะที่ทอมกำลังหลับอยู่ พลันก็ได้ยินเสียงชายสองคนเดินผ่านมา และคนหนึ่งก็พูดกับอีกคนว่า เราจะจัดการขโมยเงิน ของบาทหลวงผู้ร่ำรวยนั้นอย่างไรดี ผมจะบอกคุณให้ ทอมร้องบอก นั่นเสียงอะไร เจ้าหัวขโมยร้องถามขึ้นด้วยความรู้สึกกลัว ฉันแน่ใจนะ ว่าฉันได้ยินเสียงใครสักคนหนึ่งพูด พวกเขายืนนิ่งฟัง แล้วทอมก็เอ่ยขึ้นว่า พาผมไปกับพวกคุณสิ แล้วในไม่ช้า ผมจะบอกให้พวกคุณรู้ว่า จะเอาเงินของบาทหลวงได้อย่างไร แต่เจ้าอยู่ไหนล่ะ พวกเขาร้องถาม มองลงมาที่พื้นนี้สิ ทอมตอบ แล้วก็ฟังดูว่าเสียงมาจากที่ไหน ในที่สุดเจ้าหัวขโมยก็พบว่า ทอมอยู่ที่พื้นดิน และก็ยกตัวทอมขึ้นมาในฝ่ามือของพวกเขา เจ้าเด็กน้อยตัวจิ๋ว พวกเขาร้อง เจ้าจะทำอะไรให้กับเราได้ ผมลอดผ่านลูกกรงหน้าต่าง บ้านของบาทหลวงได้ และก็จะโยนอะไรก็ตามที่คุณอยากจะได้ออกมาให้ นั่นเป็นความคิดที่ดีนะ เจ้าหัวขโมยว่า มาด้วยกัน เราจะดูซิว่าเจ้าจะทำอะไรได้บ้าง เมื่อพวกเขามาถึงบ้านของบาทหลวง ทอมก็ลอดลูกกรงหน้าต่างเข้าไปในห้อง แล้วจากนั้นก็ตะโกนออกมาสุดเสียงเท่าที่เขาจะตะโกนได้ คุณจะเอาของทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ไปเลยหรือเปล่า ด้วยเสียงนี้พวกหัวขโมยก็เริ่มกลัวแล้วบอกว่า เบาๆเบาๆ พูดเบาๆ เจ้าอาจจะทำให้ใครตื่นขึ้นมา แต่ทอมก็แกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ แล้วตะโกนออกไปอีกครั้ง ท่านจะเอาเท่าไหร่ ให้ผมโยนออกไปทั้งหมดนี้เลยหรือเปล่า เวลานั้น แม่ครัวซึ่งนอนอยู่ห้องถัดไป และได้ยินเสียง นางจึงลุกขึ้นจากเตียงแล้วฟัง ในขณะเดียวกัน เจ้าหัวขโมยก็ตกใจกลัว และวิ่งหนีออกไปไกลสักระยะหนึ่ง แต่ในที่สุด พวกเขาก็เรียกความกล้า แล้วพูดว่า เจ้าเด็กจิ๋วนั่นแค่พยายามจะหลอกเรา ดังนั้นพวกเขาจึงกลับมา และกระซิบบอกกับทอมว่า ทีนี้เลิกเล่นตลกได้แล้ว จงโยนเงินออกมา จากนั้นทอมก็ร้องด้วยเสียงดังเท่าที่เขาจะร้องได้ ดีมาก เตรียมรับนะ เอาไปเลย แม่ครัวได้ยินชัดเจน นางจึงผุดลุกขึ้นจากเตียง วิ่งไปที่ประตู เจ้าหัวขโมยจึงรีบวิ่งไปอย่างกับหมาป่า วิ่งหางจุกตูด แล้วแม่ครัว ก็คลำหาสเปะสปะ แต่ก็ไม่เจออะไร แล้วจึงวิ่งออกไปหาคบไฟ เมื่อนางกลับมา ทอมก็วิ่งหลบเข้าไปในโรงนาแล้ว และเมื่อแม่ครัวมองหา และค้นทุกซอกทุกมุม ก็ไม่เจอใคร นางจึงกลับไปนอนที่เตียง คิดไปว่านางคงจะฝันไป ทั้งที่ตายังไม่หลับ เด็กชายตัวน้อยคลานอยู่ในโรงนาที่เก็บหญ้าแห้ง และในที่สุดก็พบที่ซึ่งเหมาะสำหรับการนอนหลับพักผ่อนต่อ ดังนั้น เขาจึงเอนกายลงนอน ตั้งใจจะนอนหลับจนฟ้าสาง แล้วต่อจากนั้นก็จะหาทางกลับบ้านไปหาพ่อและแม่ของเขา แต่โถเอ้ย ช่างน่าโชคร้ายเสียจริง ที่ทำให้เขาผิดหวัง อุปสรรคและความทุกข์ช่างเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ แม่ครัวตื่นเช้าขึ้นมาก่อนที่ฟ้าจะสว่าง เพื่อที่จะมาให้อาหารวัว นางตรงไปที่โรงเก็บหญ้า แล้วแบกหญ้าแห้งฟ่อนใหญ่ ที่เด็กชายตัวน้อยนอนหลับสนิทอยู่ในกองหญ้านั้น อย่างไรก็ดีเขายังคงนอนหลับอยู่ และยังไม่ตื่น จนกระทั่งรู้ตัวว่า เขาอยู่ในปากของวัว ซึ่งเอาตัวเขาเข้ามาพร้อมกับหญ้าแห้งเต็มปาก โชคร้ายอะไรอย่างนี้ เขาร้อง ฉันกลิ้งตกลงไปอยู่ในโรงสีได้อย่างไรกัน แต่ในไม่ช้าเขาก็รู้ตัวว่าเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ และจำจะต้องใช้สติปัญญาที่มีอยู่ทั้งหมดของเขา เพื่อหาทาง ไม่ให้ไปอยู่ในระหว่างฟันของวัว แล้วถูกบดจนตาย ในที่สุดเขาก็ลงมาอยู่ในท้องของแม่วัว โอ้ ที่นี่มืดเหลือเกิน เขาพูดขึ้น พวกเขาลืมเปิดหน้าต่างหรืออย่างไรกันนะ ในห้องนี้ให้พระอาทิตย์ส่องเข้ามา มีเทียนก็น่าจะดีนะ ถึงแม้เขาจะพยายามสู้กับโชคร้ายของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว เขาก็ไม่ชอบห้องที่อยู่เลยสักนิด และที่เลวร้ายที่สุดคือหญ้าแห้งหล่นตามลงมาเรื่อยๆ และพื้นที่ว่างที่เขาจะอยู่ก็เล็กลง เล็กลง และในที่สุดเขาก็ร้องออกไปด้วยเสียงดังเท่าที่จะดังได้ อย่าเอาหญ้ามาให้ฉันอีก อย่าเอาหญ้ามาให้ฉันอีก บังเอิญว่าตอนนั้นเอง แม่ครัวกำลังรีดนมวัวอยู่ และได้ยินเสียงใครสักคนพูด หากก็ไม่เห็นใคร กระนั้นก็ค่อนข้างแน่ใจว่าเป็นเสียงเดียวกับที่นางได้ยินในตอนกลางคืน นางรู้สึกกลัวมาก จนหล่นลงไปจากเก้าอี้ และทำถังน้ำนมวัวคว่ำลง นางวิ่งเร็วจีไปหาบาทหลวง เจ้านายของนางแล้วบอกว่า ท่านคะท่าน วัวมันพูดได้ค่ะ แต่บาทหลวงก็กล่าวว่า แม่คุณเอ๋ย เจ้าคงจะบ้าไปแล้วแน่ๆ อย่างไรก็ตาม บาทหลวงก็เข้าไปในโรงวัว กับนางเพื่อที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไม่ทันที่พวกเขาจะก้าวข้ามพ้นธรณีประตูดีนัก ทอมก็ตะโกนออกมาว่า อย่าเอาหญ้ามาให้ฉันอีก จากนั้น บาทหลวงเองก็ตกใจกลัว และคิดว่าแม่วัวคงต้องคำสาปเป็นแน่ เขาจึงสั่งให้ฆ่าวัวทันที ดังนั้นแม่วัวจึงถูกฆ่า และท้องของแม่วัวที่ทอมนอนอยู่ข้างในนั้น ก็ถูกโยนทิ้งไปบนกองขี้วัว ในไม่ช้า ทอมก็จัดการพาตัวเองออกมา ซึ่งก็ไม่ใช่งานที่ง่ายนัก แต่ในที่สุดเขาก็หาช่องให้ศีรษะของตัวเองออกมา โชคร้ายละลอกใหม่ ก็ตกลงมาถึงเขา หมาป่าหิวโซ กระโจนออกมา แล้วกลืนท้องวัวที่มีทอมอยู่ เข้าไปทั้งชิ้นในคำเดียว แล้วก็วิ่งหายไป อย่างไรก็ตาม ทอมไม่ละความพยายาม และคิดว่าเจ้าหมาป่าคงจะไม่ชอบใจนัก หากมีใครสักคนคุยกับมัน ขณะที่ทอมติดไปกับหมาป่านั้น เขาก็ร้องเรียก เจ้าเพื่อนยาก ฉันพานายไปหาอาหารแสนอร่อยได้นะ ที่ไหนเล่า เจ้าหมาป่าถาม ในบ้านหลังนั้น ทอมบอกพร้อมกับบรรยายบ้านของพ่อของเขา นายคลานไปที่ท่อ เข้าไปที่ห้องครัวได้ แล้วที่นั่น นายจะพบกับขนมเค้ก แฮมเนื้อวัวและทุกอย่างที่หัวใจของนายเรียกหา หมาป่าไม่รีรอจะถามเป็นครั้งที่สอง ดังนั้น คืนนั้น มันเองจึงไปที่บ้านหลังนั้น และคลานเข้าไปในท่อ เข้าไปในห้องครัว และกิน ดื่มที่นั่นจนสมใจ ทันทีที่มันพอใจแล้ว มันก็อยากจะออกไป แต่มันกินมากเกินไป จนออกไปทางเดียวกับที่มันเข้ามาไม่ได้ นี่เป็นสิ่งที่ทอมคิดเอาไว้ และคราวนี้ ทอมจึงตะโกนเสียงดัง ส่งเสียงดังเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ นายเงียบทีได้ไหม หมาป่าพูด นายจะปลุกให้ทุกคนในบ้านหลังนี้ให้ตื่นขึ้นมาหรือยังไง จะเป็นไรไปเล่า เด็กชายตัวจิ๋วกล่าว นายได้สนุกไปแล้ว ตอนนี้ฉันอยากจะสนุกบ้าง แล้วเขาก็เริ่มร้องเพลง และตะโกนดังขึ้นจนสุดเสียง ชายตัดฟืนและภรรยาของเขาได้ยินเสียงดังเอะอะ จึงตื่นขึ้น และแอบไปดูผ่านช่องประตู แต่เมื่อพวกเขาเห็นหมาป่าอยู่ในนั้น คุณอาจจะคิดว่าพวกเขาคงจะกลัวมาก แต่ชายตัดฟืนก็วิ่งไปเอาขวาน แล้วเอาเคียวมาให้ภรรยา เธออยู่ข้างหลังนี้นะ ชายตัดฟืนบอก แล้วพอฉันฟาดหัวมันแล้ว เธอก็คว้านท้องมันออกมาด้วยเคียวนี้ ทอมได้ยินทั้งหมดนี้ แล้วก็พูดว่า พ่อครับพ่อครับ ผมอยู่ในนี้ หมาป่ากลืนผมลงมา แล้วพ่อของเขาก็พูดว่า ขอบคุณสวรรค์ เราได้พบลูกชายที่รักของเราแล้ว แล้วเขาก็บอกกับภรรยาไม่ให้ใช้เคียว ด้วยกลัวว่านางจะทำให้ทอมบาดเจ็บ ต่อจากนั้นเขาก็ตั้งใจฟาดแรงๆเข้าที่หัวของหมาป่า และฆ่ามันตายคาที่ เมื่อมันตายแล้ว พวกเขาก็ผ่าร่างของมันออก แล้วปล่อยทอมออกมา ฮ่า พ่อของเขาพูดขึ้น เราเป็นห่วงลูกมาก พ่อครับ ทอมตอบ ผมได้ไปท่องเที่ยวไปทั่ว ตั้งแต่ที่เราแยกกัน ไม่ว่าอย่างไรผมก็ดีใจมาก ที่ได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์อีกครั้ง ทำไมเรา ลูกไปที่ไหนมา พ่อของเขาถาม ผมเข้าไปอยู่ในรูหนู ในเปลือกหอยทาก หล่นลงไปในคอของวัว และเข้าไปอยู่ในท้องของหมาป่า แต่ผมก็ได้กลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้งโดยสวัสดิภาพ เอาละ พวกเขากล่าว เราจะไม่ขายลูกเพื่อทรัพย์สินเงินทองใดๆในโลกนี้อีกแล้ว จากนั้นพวกเขาก็กอดและจูบลูกชายตัวจิ๋วแสนรักของพวกเขา และหาอาหารและเครื่องดื่มมากมาย ที่สามารถจะหาได้ อีกทั้งเสื้อผ้าใหม่ให้กับทอม ว่าด้วยเสื้อผ้าตัวเก่าของทอมค่อนข้างเลอะเทอะมาจากการเดินทาง หลังจากนั้นพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา